สบายดีท่านผู้ชมที่เคารพครับอ่าสำหรับ อี พี นี้บ่าวสักจึกสิพาพี่น้องเดินทางต่อพี่น้องเอ้ยอากาศก็โอ้ยให้พี่น้องเบิ่งนะทางหลังข้าพเจ้านี่คืออ่าเส้นทางระหว่างเมืองบุญไต่สิไปบุญเหนือเนาะพี่น้องเบิ่งหมอกเนาะมื้อเช้านี้บ่าวสักจึกคิดว่านอนอยู่กลางแจ้งพี่น้องเอ้ยสิบองศาตุ่มผ้าห่มจังได๋ก็หนาวอยู่พี่น้องเบิ่งเบิ่งมือเบาสักจึกนะเบิ่งมือเบาสักจึกนะเออความหนาวบ่ให้ว่าเลยพี่น้องเนาะการเดินทางมื้อนี้ก็ออกตั้งแต่เมืองบุญไตฮะสิไปเมืองบุญเหนือเนาะออกตั้งแต่หกโมงเช้าอ่านี่ก็คือเส้นถนนเส้นทางเนาะบ่โหดปานใดเนาะเส้นทางนี้มันจะทะลุไปด่านลามตุยขึ้นสู่ชายแดนจีนเนาะเผื่อว่าหากว่าในอนาคตบ่อยากมีขบวนคาราวานผู้ใดอยากมาพิชิตภูเขาอาคาหรือว่าอยากมาเที่ยวภาคเหนือเนาะสำรวจหนทางให้ได้ฮู้ได้เห็นนำกันอ่ะไปเดินทางไปนำกันพี่น้อง ขอจูงมือพระเดชพระคุณท่าน สักจึกมาแล้วพี่น้องเอ๋ยหนึ่งซับหนึ่งไลค์หนึ่งแซ่เพื่อเป็นกำลังใจ
สำหรับทริปนี้เองเนาะก็เป็นการเดินทางในระยะทาง หนึ่งร้อยสี่สิบ กิโลเมตร จากเมืองบุญไตมุ่งหน้าขึ้นสู่เมืองบุญเหนือ และก็สิขึ้นสู่เมืองยอดอู่พี่น้อง ซึ่งเป็นเมืองเหนือสุดของแขวงผงสาลี ตอนนี้บ่าวสักจึกก็มาฮอดสามแยกบ้านจอเพิ่นว่าถ้าเลี้ยวซ้ายขึ้นไปก็จะเป็นชายแดนท้องถิ่นจีน ถ้าเลี้ยวขวาก็จะขึ้นเมืองบุญเหนือ
ตรงที่บ่าวสักจึกอยู่นี่พี่น้องมันติด <laughs> มันลึกในชายแดนจีนนะได้นี่เห็นนะจีนจะอยู่อ่าพี่จีนจะอยู่พี่ใกล้ๆกับสิบสองบรรณาไปแล้วภูผาลายเลยพี่น้องทางนี้อากาศก็เย็นบริสุทธิ์ดีเนาะอยากให้ท่านมาสัมผัสเนาะเส้นทางมนต์เสน่ห์ภาคเหนือของสปปลาวป่าทางนั้นพี่น้องป่าทางนั้นป่าดงดิบจังซี่โอ้ยมันหนาวจังไดวิถีชีวิตพี่น้องโอ้คือถอดอดีตประมาณสามสิบกว่าปีผ่านมาบ้านข้าพเจ้าก็สีสไตล์นี่แหละบ้านหลังนี้ง่อยแต่ฟังเลยโลเคชั่นดีขนาดได้เห็นวิวยามเช้า อ่า ปลูกอ้อยหลายขนาด อันนี้คือดอกซากุระเมืองลาวพี่น้อง เขาปลูกอ้อยเป็นเยอะเนาะ ไล่อ้อยเลยพี่น้อง ตัดอ้อยพี่น้อง เห็นบ่พวกเขาทั้งลูกนะปลูกอ้อยเด้นะ ปลูกอ้อยส่งขายนะ เขาปูยางพลาสติกนะ เพื่อบ่ให้ วัชพืชขึ้นมา เพื่อนเขาก็เป็นตาฮักตาฮักพี่น้องปานเมืองจีนเลย อ่าตอนนี้บ่าวสักจึกอยู่ที่เมืองไอเออเมืองบุญเหนือพี่น้องเนาะแขวงพงสาลีนี่คือ สถานีรถโดยสารหรือว่า อ่า ระหว่างพงสาลีแล้วก็ต่างประเทศเนาะ อ่าสังเกตเห็นภาษาจีนภาษาเวียดนามเนาะอยู่นี่มันไกลกับจีนไกลกับเวียดนามเนาะมาเบิ่งว่าเพิ่นมีมีสายไปไสแด่พี่น้องเนาะเดี๋ยวบ่าวสักจึกสิพาไปเลาะ ในเมืองเนาะอยู่นี่ บุญเหนือยอดอู บุญเหนือ เดียนเบียน โอ้บุญเหนือดินเบียน บุญเหนือ หลวงพระบาง โอ้มีไปสิบสองปันหน้าอยู่เหรอ มีไปสิบสองปันหน้าบ่
เอ้ยสิบสองพันนานี่
มีบ่
ฮอดแต่เมืองละ
ฮอดแต่เมืองลา
ต้องปันไลไปโต้รถในเมืองละ
อ่าโอ้อันนี้เป็นเหล่าของซาลีเด้พี่น้องเหล่าสีเขียวๆจังซี่ เหล่าของซาลีของต่อของฝาก นี่ บนเนื้อเทรคกิ้งพี่น้อง เออ
อันนี้มันเมืองใหม่ด้วยนะ
เมืองใหม่ว่ะ
อืม
โอ้อาคารบ้านซองมันละคือ เมืองในนวนิยายเลยพี่น้อง
ได้บ่ได้จอด
เออ
เฮ็ดบ้านมา
เฮ้ยบ้านคือกันกับอยู่เมืองจีนเลยเนาะ
เออ
เห็นบ่ เบิ่งเฮือน หลังนี่ก็ได้ โอ้คนมีเงินไหนนี่นะ
เราต้องไปถามเขาที่ว่ามันบ้านอะไรแค่นี้
บ้านเมืองจีนเลยเนาะ
เขาอพยพมาจังได๋บ่ดอกสบาย
โอ้บอลเขาเล่นนั่นน่ะนี่นี่นะการละเล่นเขาได้อยู่หั่นน่ะ โอ้คนมีเงินได้นี่นะ เงินคนมีเงินแท้ๆนี่อันนี้บอลบอลเขาเล่นนั่นน่ะนี่ เห็นบ่
เขาถามนี่ก็ได้
เพื่อนนี่มีแต่คนมีเงินพี่น้องเนาะ อันนี้เป็นคนในเมืองนะอันนี้มัน บอลบอลเขาเจ้าน่าจะลิ้นเทศกาลปีใหม่หยังสักอย่าง เนาะแล้วก็จะ สิงสา แม่นบ่อีหล่ะ สิงสาแม่นบ่ แม่น แม่นบ่ ลิ้นลิ้นลิ้นคนเดียวบ่เป็นติลิ้นหลายคนแม่นบ่ ลิ้นหลายคนวุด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 ปีนขึ้นไปแม่นบ่ อันนี้เป็นบอลนางนางโอนซ่าพี่น้องนางโอนซ่าแบบดังเดิมนะ
ไป
บ้านนายนไหม
นายนใหม่
เขาเขาจัดอันนี้บอลเขามัดควายแม่นบ่
เออ เขาเฮ็ดเนาะเลี้ยงนั่นนี่เนาะลงอยู่นี่คนนี้นี่คนนี้เนาะ
เออโอ
อ๋อ้
นี่ตินี่ติ
เออเอออันนี้แหละ
เออนี่นี่เขาแบบว่ามันฮักพี่น้องเนาะอันนี้มันการละเล่นของ
ย้ายมาโดนแล้วบ่น่ะต้นไม้แล้วบ่ตั้งโดนแล้วบ่ได้จัก
โอ้ย
สาม
ปีแล้ว
สามสิบปีเขาแหละ
สามสี่ปี
บ้านนี่
อืมนี่ตะกี้นี่อยู่พุ่นนี่
บ้านนี่คือ นี่บ้านบ้านนี่คือหลังบักใหญ่มันสุหลังนี่
มันเป็นเป็นอะไรนะเป็นไทยลือบ่นี่ไงคือเป็นจีน
ไทยอาคายอาคา
ฮะ
อาคา
อาคาอ๋ออา
อาคา
โอ้บ้านอาคา
คา ชนเผ่าอาคาเบิด
พออาคานี่
เออ
พออาคามั้ง
อันขี่จังสินี่อ้อมกับเพื่อนดิ
เออ เอาไปพุ่นเมื่อแหละ
โอเคโอเคโอ้พี่น้องเนาะเดี๋ยวสิจอดเบิ่งจักบอลจักทีเลยเฮือนนี้อันนี้เป็นคนมีเงินนี่เนาะ
มีบ่มีก็บ่รู้แหละ
เฮือนคนรวยนะ <laughs> แม่นก็ไปแล้วเนาะไปเด้อขอบใจเด้ออ่ะจับมือเด้อขอบใจขอบใจ
ค่อยไปเด้อ ค่อยไปเด้อ
ไปค่อยไปค่อยไปอ๋ออันนี้เป็นบ้านคนรวยเผ่าอาคาตัวนี้สังเกตเบิ่งเฮือนพี่น้องโอ้เนาะไปถามมานะเอ๊ะลงไปถ่ายรูปไปจะไปถ่ายรูปรถกับเพื่อนนี่คือหมู่บ้านเผ่าอาคาพี่น้องเนาะโอ้งามหลายเฮือนเผ่าอาคาบ่เคยเห็นก็ได้เห็นเนาะ <laughs> สบายดีอ้ายบ้านนี้เป็นบ้านใหม่บ่อ้ายหรือว่าจังได
บ้านใหม่บ่แม่นบ้านเก่าละ
ฮะ แต่ว่าเฮือนนี่โอ้มีแต่เฮือน
ห้าก็
เศรษฐีเนาะ
ห้าก็ตั้งใหม่ไหม
ว่างามขนาดเนาะ
ธรรมดาแหละไม่
เออพี่น้องหาเบิ่งได้ยากเลยเฮาแนมเบิ่งแต่เทิงนี่งามงามเป็นเฮือนเผ่าอาคาพี่น้องเอ้ยเนาะอ๋อยี่ก็เห็นครั้งแรกแหละที่ว่าอันนี้เป็นความเจริญของเผ่าอาคาเนาะปกติเป็นเราจะเห็นคนเผ่าอาคาในชนบทแบบว่าเฮ็ดเฮือนหลังน้อยๆแบบนี้เนาะแต่อันนี้หลังใดก็บักใหญ่ๆเนาะหลังใดก็บักใหญ่ๆครับแต่ว่าหาเบิ่งได้ยากหลังนี้โอ้ยเศรษฐีแท้ๆเลยบ้านน้ำย่องใหม่
แต่งตัวแบบโบราณ โอเคโอเคครับ โอ้งามอีหลีพี่น้องเนาะเพิ่งเคยเห็นบ้านอาคาเป็นแบบนี้เนาะเป็นยกพื้นสองชั้นนะพี่น้องเนาะยกพื้นสองชั้น
เดี๋ยวเราก็จอดท้ายหูก่อนไปไป
อยู่นี่แล้วมันงามนะถ่ายรูป
ต้องไปอีกมันนี่มันบาง
บ้านบุญเหนือ เมืองบุญเหนือมองนี่นะถ่ายรูปงามนะเห็นทิวทัศน์ธรรมศาสตร์
ขอจอดนี่ขอมันมันขึ้น
สนามบิน
ใช่สนาม
แม่นบ่
นี่นี่เขาจอดนี่มันทางพวกนี้ได้ป่าวะ
ได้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 
เออ
นี่คือเทศบาลแขวงผงสาลีพี่น้อง เมืองบุณเหนือเที่ยวน่าจะเป็นออฟฟิศของหน่วยงานราชการเนาะตึกสูงๆเป็นสภาการปกครอง เห็นวัดเนาะผู้อ้อมหอมเลยพี่น้องเนาะ
ตอนนี้บ่าวสักเจกก็ออกเดินทางไปเมืองยอดอูพี่น้อง
ลงเลย
เดินทางไปเติมอีกประมาณ หกสิบ กิโล เส้นทางทางเหนือก็บ่ได้เป้บ่ได้เพตามที่เฮาคิด การเดินทางก็ค่อนข้างสะดวกสบายหลายกว่าเมืองเพียงบ่าวสักจึกติดใจสภาพเพื่อนซ่านบ้านซองทั้งสองฝากทางพี่น้องเอ้ยเนาะเป็นเมืองแบบเป็นคล้ายๆกับบ้านคนมีเงินในคันบ้านเบาสักจิกเป็นบ้านคนมีเงินแท้ๆหลังบักใหญ่แบบนี้พี่น้องสังเกตทั้งซ้ายทั้งขวาตกแต่งเนาะวิจิตรตาสะดุดตาเนาะเราเป็นคนทางใต้ภาษาลาวเพิ่นว่าคนไทยใต้มาเห็นคนทางเหนือ เสียงเว้าวัฒนธรรม สำเนียง แม้แต่การดำรงชีวิตก็ยังบ่คือกันเนาะเป็นต้นเป็นการสร้างอาเฮือนคานเฮือนซ่านบ้านซองนี่แหละ เป็นเอกลักษณ์
อูเนาะพี่น้องเนาะสลายบักหลายๆป้าที่ต้องสลายนะซ้ำสิเอาคนเธอนี่เขาบ่กินเลยไทแทนนะนี่คือแม่น้ำอูพี่น้องก็จะเฮ็ดทางลงเลยสะดวกสบายอยู่อ่าผม สบายดีพี่น้องตอนนี้บ่าวสักจึกอยู่ที่เมืองยอดอูพี่น้องเนาะข้างล่างที่พี่น้องได้เห็นนั่นคือเมืองยอดอูเนาะ ซึ่งเป็นเมืองเหนือสุด ของแขวง พงสาลีของประเทศลาวเลยพี่น้องเนาะ คันว่าอยู่ทางใต้ก็คือว่า อ่าด้านนกเขียนเนาะก็คือจุดสิ้นสุดของ อ่าประเทศลาวคันอยู่เหนือก็คือ ด่านลำตุยติดกับจีนเนาะจากใต้ไปเหนือนี่ประมาณ หนึ่งพันหกร้อย กิโลเมตรเนาะตั้งแต่ภาคใต้ติดกับกัมพูเชียจนฮอดภาคเหนือติดกับกับเมืองจีนเนาะ อันนี้ก็คือ เอ่อเมือง ยอดอูพี่น้องคำว่ายอดก็คือสุดปลายไปเลยพี่น้อง คล้ายๆกับแองกะทะเนาะ โอ้ทิวทัศน์ธรรมศาสตร์พี่น้องเนาะ เห็นสายแม่น้ำอู ไหล โอ้มีวัด มีวัดน่าสนใจพี่น้องสถานที่ท่องเที่ยวของ เอ่อเมืองยอดอูนี่เอามาเบิ่งนำกัน ป้ายบอกว่าเทศบาล เมืองยอดอูเนาะมีพระธาตุ พระธาตุแปลกตาดีพี่น้องเนาะ ศิลปะไทยลือได้นี่เนาะ เคลียร์พี่น้องแห้งชัดเนาะ จะเห็น เทศบาลเมืองยอดอูเนาะ แล้วก็มีน้ำอูไหลผ่านโอ้งามอีหลีพี่น้อง นี่คือเทศบาลเมืองยอดอูพี่น้อง นี่คือเมือง แม่น้ำอูพี่น้องโอ้ยเนาะออนซอนธรรมศาสตร์พี่น้องเบิ่งไหม เนาะอันนี้คือสมัยตะกี้คนคนตะกี้นี่เพิ่นจะเดินทางโดย เรือเนาะลงไปสู่หลวงพระบางไง อันนี้มันไกลมหาไกลเลยชายแดนจีนพี่น้องเนาะ ลงไปปากแม่น้ำอู อยู่เมืองปากอูแขวงหลวงพระบางเนาะพี่น้องจินตนาการเบิ่งเนาะ นี่คือเมืองยอดอูเด้อพี่น้องเด้อเนาะ และน้ำอูนี่ก็ไหลสู่หลวงพระบางจากชายแดนจีนพุ่นแหละ ไหลบรรจบลงน้ำโขงเนาะก้องเขื่อนหลวงพระบาง โอ้พี่น้องงามหลายงามหลาย น้ำคือสิไหลเย็นคักหน่อยเห็นผู้สาวสองคนสบายดีน้ำมันมืดบ่สาว เทศบาลเมืองพี่น้อง เมืองยอดอู สบายดีท่านผู้ชมอยู่นี่แม่นด่าน อ่าสากลลามตุย เหนือสุดของแขวงพงสาลีเหนือสุดของประเทศลาวพี่น้อง ไปนี่ก็จะเป็นด่าน อ่าของ ลาวและ ประเทศจีนเนาะ จะไปอ่า เมืองสิบสองปันนา
ด่านสากลลามตุ้ย นี่เป็นด่านสากลพี่น้องแต่ว่าเป็นด่านสากล ระหว่างประเทศระหว่างจีนกับลาวเท่านั้นนะแม่น อ่าเฉพาะจีนกับลาวเท่านั้นเนาะส่วน ประเทศลาวก็ต้องมีบริษัททัวร์อยู่ฝั่งนั้น <laughs> ค้ำประกันเนาะ อันนี้ก็คือจุดพิเศษของ ด่านลามตุย
门开了，那可以过去了。
เมืองคำอันนี้ไทยกว่าอันนี้ลาว
ลาวลาวคือกันอย่าไปว่าอย่าไปว่าไทย
ลาวลาว
ลาว
ลาวลาวลาวหลวงพระบาง
นี่คือด่านประเทศจีนพี่น้องเนาะ นี่ก็คือจุด ด่านลำตุยลาวจีน พี่น้องสังเกตด่านลาวจีนมีหัวออมนะเขาย่านคนลาวโตนเลยคุณพี่น้อง ไทย ไปใช้สาว
ไปแอวเบา
โอ้ เมืองยังเมืองยัง ไปนำบ่ได้กะ บ่อนนี้มันใกล้ๆกับ ปูเออร์เนาะพี่น้องเนาะ ติดกับชายแดนปูเออร์ประเทศจีน โอ้ไร่ชาพี่น้อง
จอด
สีเขียวอมทำ
บ้านหลังนี้
เจอกันที่ไปเลยบ่ ไร่ชาพี่น้อง โอ้ไร่ชาพี่น้อง เต็มภูเขาเลย เห็นบ่สีเขียวๆ เป็นมีแต่ไร่ชาจนหมดเลยอ่ะ บ่าวสักจึกออนซอนถนนหนทางแขวงผงสาลีเนาะพี่น้องเนาะอยากแบ่งปันให้ คันยกไปใส่หลวงพระบางทางไปน้ำตกทางไปสถานีทางไป ภูบ้านเผาตองเลิงเมืองเพียงโอ้ยคือสิคักแต่พี่น้องเนาะ ก่อนจากกันมื้อนี้มีแต่ความคิดฮอดคิดถึง ความฮัก ขอให้ทานอยู่ดีมีแห้ง รับชมวิดีโออย่างมีความสุข สำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดี
ฉันต้องการเธอ เธอเป็นคนเดียวที่ใจฉันตามหา ใจฉันมันหวัง ว่ามีเธอตลอดไปแม้จะเหนื่อยล้า